มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไปรษณีย์ไทยประกาศพื้นที่ 20 จังหวัดนำส่งพัสดุล่าช้า เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดประกาศ อัปเดตการให้บริการไปรษณีย์ในพื้นที่ประสบอุทกภัย วันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 เนื่องด้วยขณะนี้สถานการณ์ของอุทกภัยในหลายพื้นที่ ส่งผลให้การจำหน่ายของไปรษณีย์ไทยไม่สามารถจำหน่ายได้นะคะ จังหวัดสมุทรปราการที่อำเภอพระประแดง อำเภอบางปู อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดนนทบุรี อำเภอเมือง อำเภอปากเกร็ด บางบัวทอง จังหวัดปทุมธานี อำเภอเมือง และก็อำเภอสามโคกค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอเมือง อำเภอเสนา อำเภอผักไห่ อำเภอบางปะอิน อำเภอบางไทร อำเภอบางประหัน อำเภอบางบาน อำเภอบางซ้าย จังหวัดอ่างทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมือง แล้วก็อำเภออินบุรี จังหวัดนครราชสีมา อำเภอพิมายค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมือง อำเภอบ้านแฮด อำเภอชนบท อำเภออุบลรัตน์ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมือง อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอชุมแสง อำเภอพยุหคีรี อำเภอโกรกพระ จังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิจิตร อำเภอบางมูลนาก อำเภอบึงนาราง อำเภอโพทะเล อำเภอสามงาม จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อำเภอเมือง อำเภอสองพี่น้อง อำเภอศรีประจัน อำเภอบางปลาม้า อำเภออู่ทอง จังหวัดนครปฐมนะคะ อำเภอสามพราน อำเภอนครชัยศรี อำเภอดอนตูม อำเภอบางเลน อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดเพชรบุรี อำเภอบ้านแหลม จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอพระแสง จังหวัดชุมพร อำเภอหลังสวน อำเภอทุ่งตะโก อย่างไรก็ตามนะคะ บริเวณรอบๆ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยนั้น การจำหน่ายสิ่งของส่งของทางไปรษณีย์ประเภทต่างๆ อาจจะล่าช้ากว่าปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ